สวัสดีเจ้าทุกๆคน มาวันนี้มากิน แกงจอผักกาดนะเจ้า ผักกาดจอของเขานะเจ้านี่ มีพริกทอดมีหอมเจียวโรยหน้า ทำเองเสร็จใหม่ๆกำลังฮ้อนๆนะเจ้านี่ พริกทอดกับเนี่ย อันนี้ แก้เผ็ดด้วยขนม เออข้าวต้มข้าวต้มหัวงอกแบบสามเหลี่ยมนะเจ้า โรยมะพร้าวแล้วก็ ใส่น้ำตาล มา ไข่ สายนี่แนวนี่มากินด้วยกันเจ้าไข่เด็กปัจจัยแนวนี่ก็มานั่งดูกันนะเจ้าเป็นกำลังใจให้กันกินข้าวนึ่งนะเจ้าวันนี้ ไปทุกๆคนมาเลยเจ้า สวัสดีเจ้าทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่รักคนเมืองเหนือนะเจ้ามาแกงจอผักกาด ผักกาดจอบ้านเฮาว่าเจ้าผักวันนี้งามเจอผักผักกาดจอนงามๆเจ้า ตาอามาแกงใส่ซี่โครงหมูแกงจอผักกาดจอหวานนะเจ้า นี่ก็เป็นไอ้อย่างก็ ข้าวต้มข้าวต้มหัวงอกแบบสามเหลี่ยมนะเจ้า ซื้อมา มากินด้วยกันพริกทอด หนึ่งสิบบาท ไม่ต้องเดาคิดว่าน่าจะหมด ไปไปกับวันแนมกันเพราะมันมีขนมมีข้าวต้มอยู่ถ้ากินหมดก็ กินข้าวต้มได้มาเนาะ มากินด้วยกัน แกงจอผักกาด ไม่กินเมื่อละ จอผักกาดต้องกับพริก โรยด้วยหอม หอมเจียว จอนี่มันจะจอหลายแบบ จอแบบตำน้ำพริก มีมีใบตำน้ำพริกเนี่ย เหมือนคล้ายๆอย่างกับซุปอะ ต้มกระดูกหมู เอาผักกาดเอาไปต้มใส่มะขามเปียก ปรุงรสด้วยซีอิ๊วด้วยเกลือด้วยอย่างตามที่เขาชอบอะ แต่มันจะออกหวานหวานน้อยใส่น้ำตาลเยอะหน่อย มันจะออกหวาน ใส่กะปินะไม่ใส่ปลาร้า แล้วก็พริกก็กลับเอา ต้องกินเอาพริกใส่ในอุ้งข้าวกันแล้วก็โอ้ย <laughs> จ้ำลงไป ผักกาดต้องผักกาดจ้อมหน่อยนะ เดี๋ยวออกดอกแล้ว อย่าแกงนั้น แกงอีแบบมันก็ใส่น้ำพริกใส่ <coughs> แล้วก็ออกส้ม เอาไปพ่อมาแกงส้มหน่อย แล้วมันจะออกหวานเปรี้ยวๆหวานๆ มันจะมีจอแบบตำน้ำพริกใส่กับนี้นะ เนี่ยตำพริกใส่ตำพริกกับ ตำพริกตาแดงก่อนเอาผักกาดมา ต้มกับน้ำมะขาม แล้วก็เอาไว้จำกับน้ำพริกแล้วก็ มากินกับผัก จะทำได้หลายแบบ แต่ตอนตอนเป็นเด็กๆอ่ะ แม่ก็จะแกงแบบคือตำไอ้ก็ ตำถั่วตัดใส่อ่ะ ขนมถั่วดินเนี่ยนะ ขนมถั่วตัดอะตำใส่ ผักกาดจอนนะนี่มันบ่ค่อยจะจ้อนเลยหน้าหนาวผักกาดงาม แต่เจ้าไปกาด เปิดขายผักกาดกำละกำละสิบบาท ซื้อมาสองกำ สองกำก็จะได้เยอะนะ จะต้องมาต้ม หยอดเดี๋ยวหน้าเดียวนะ กินพริกเยอะแสบต้อง หอมเจ้าหอมหอม แกงแบบเนี้ย ผักกาดต้องมันเปื่อยๆเปื่อยแบบเนี้ย แต่แบบถ้าแกงแบบแบบใส่ไก่ใส่หมูอย่างเงี้ยผักกาดจะเกี้ยงเขียวๆอยู่นะ ผักกาดมันแค่บีบแตกก็พอละ แต่แกงแบบเนี้ยต้องให้มันเปื่อย ส่งของให้ลูกได้รับแล้วจนกับว้าแล้วนะ เออแสดงมา บริษัทนี้ก็ใช้ได้ล่ะ ทีโอทีอ่ะ ราคาก็บ่แพง ส่งไปวันจันทร์อ่ะ มันพูดได้แล้วเนี่ย พูดตอนเย็นได้ละ หมดอยู่ตอนแรกว่าหมด ของมักของล้ำเนาะ มักของล้ำมันถึงกินหมด น้ำมันจะนัวแบบน้ำต้มกระดูกอะ กับน้ำซุป อ่ะ <coughs> ต่อด้วยขนมอีกสักชิ้นสองชิ้น โรยมะพร้าวแล้วก็ไอ้ น้ำตาลนิดหน่อย เจ้านี้เป็นทำ เป็นห่อข้าวต้มแบบมันแน่นนี่น่ะ แน่นเหนียวเลย ข้าวต้มเนี่ยถ้าใครห่อมาเป็นก็ไปเยอะสักนิดหน่อย มันแน่นแล้วก็แบบซุกเลย เวลาไปเวลาไปต้มมันแบบซุก อีกอันหนึ่ง <laughs> คนหนึ่งมดไปทอหนึ่ง กินข้าวต้มอีก ข้าวต้มมันจะห่อสองแบบมั้ง ห่อแบบยาวๆไอ้แบบสามเหลี่ยม คือชอบกินข้าวต้มถั่วเนี่ย ข้าวต้มกล้วยก็มากอะ เป็นคนผมมักกินกล้วย แต่ถ้าเป็นกล้วยทอดนะกล้วยแข็งนะ กล้วยเบรกแตกนะกิน เป็นกล้วยซุกกล้วยหนังอย่างแบบนี้ อ่ะอิ่มแล้วเจ้าหลายนาทีละ <coughs> ประตูจะได้เนาะคนหนึ่งสิบบาทกับมดกินข้าวต้มแฮม ไปขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกทุกคนนะเจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้กันทุกทุกวันเขาก็จะเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะเจ้า ขอทำให้แต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า